ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทโคตรถูกไม่ซื้อก็บ้าแล้วเนี่ย สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกแล้วครับผมผมปิ้นโปรรถบ้านครับรถมือสองถูกและดีกว่าที่คุณคิดครับปิ้นคอนเฟิร์มครับวันนี้มีเจ้า Honda Accord ที่โคตรจะคุ้มครับหายไปเป็นล้านมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะครับแต่เดี๋ยวก่อนจะดู Accord นะฝากเพื่อนๆที่ยังไม่กด Subscribe กดสั่นกระดิ่งนะครับฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กันและติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆ จากช่อง YouTube ของเราครับผมไปฮะไปดูเจ้า Honda Accord กันเลยฮะ นี่ครับผมนี่นี่เลยฮะเจ้า Honda Accord สองจุดสี่ Tech ท็อปสุดครับสีเทาคันนี้ใช้งานมาเพียงแสนนิดๆฮะ แสนนิดๆกว่าโลสภาพเป็นไงฮะสภาพโดยรวมนี่ฮะพลาสติกทุกอย่างยังใหม่อยู่นะฮะ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คต่างๆเดิมนะครับผมนี่ดูได้เลย รถคันนี้นะฮะน็อตฝากระโปรงเคยมีการถอดมานะครับมีรอยถอดมานี่แต่ ถอดมาเนื่องจากทำสีนะครับเก็บสีริ้วรอยจากการใช้งานผมตรวจสภาพดูเบื้องต้นแล้วรถคันนี้ไม่มีชนหนักแน่นอนครับผมผมการันตีด้านหน้าครับเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อม แอล อี ดี Daylight นะครับกระจังหน้าเป็นแบบโครเมียมนะหรูหราเลยทีเดียว Accord มาพร้อมไฟตัดหมอกขนาดใหญ่และคิ้วโครเมียมด้านล่างนะฮะ โหสวยงามจริงๆลดราคาล้านเจ็ดเก้า มือสองเหลือห้าแสนกว่าบาทโหหายไปล้านกว่าอ่ะ มาดูโครงสร้างทั่วๆไปนะฮะของรถมือสองที่จำเป็นต้องดูเวลาซื้อรถมือสองที่เราให้ดูมา ทุกๆคลิปนะฮะอันนี้ฮะกระจกมองข้างเป็นแบบมีไฟเลี้ยวในตัวอยู่แล้วสีเดียวกับตัวรถนะครับรถราคาขนาดนี้กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถอยู่แล้วนะฮะ มือเปิดฮะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อม keyless นะครับสะดวกสบายแน่นอนนะฮะกุญแจไม่ต้องหยิบออกมากดปุ่มปุ๊บเปิดประตูได้เลยโอ้โหสุขสบายจริงๆมาดูในส่วนของโครงสร้างรถนะครับที่ให้ดูกันในทุกๆคลิปนะครับอย่าเพิ่งเบื่อกันมันคือสิ่งจำเป็นที่ต้องให้ดูนะฮะ รอยเม็ดอาร์คต่างๆจากโรงงานฮะต้องเป็นแบบนี้นะครับไม่ใช่ ตอกใหม่ย้ำใหม่เราสังเกตเห็นมันจะเห็นมันจะฟ้องเลยฮะถ้ารอยทำใหม่นะอ่าน็อตประตูเดิมนะฮะไม่เคยมีรอยถอดใดๆทั้งสิ้นนะครับอ่า โอ้สวยงามจริง นี่ครับผมเป็นไงฮะ เอซันรูฟใช้งานได้ปกตินะฮะ อ่ารถเพิ่งเข้ามานะฮะยังไม่ได้สปาเต็มที่เท่าไหร่เดี๋ยวสปาให้ใหม่กว่านี้แน่นอนนี่มันเปิดได้สองแบบนะกระดกได้ด้วยอ่าแล้วก็เปิดสุดเลยได้อ่า มันมีเฉพาะในตัวท็อปนะครับตัวเทคนี้เท่านั้นนะฮะเครื่อง สองจุดศูนย์ กับ สองจุดสี่ ตัวธรรมดาไม่มีนะครับมาดูโครงสร้างประตูต่อไปเลยฮะ นี่ครับรอยเม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานนะโห รถคันนี้นะครับมีการเก็บสีมาแล้วรอบคันนะครับแต่ไม่ได้เกิดจากการชนหนัก เกิดจากริ้วรอยในการใช้งานนะครับผมอ่าล้อแม็กที่ทาง Honda ให้มาอันนี้ล้อเดิมจากโรงงานนะครับขอบสิบแปดนะถ้าผมจำไม่ผิดรัดด้วยยางสอง สาม ห้า สี่ ห้า สิบแปดนะครับ ยางปียี่สิบนะครับสภาพดอกยางถือว่าใช้งานได้อีกนานเลยทีเดียวนะไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนใหม่ ไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี ครับผมโคตรจะสวยนี่เป็นไงฮะมาพร้อมสัญลักษณ์ สองจุดสี่ i-VTEC อันนี้คือขนาดของเครื่องยนต์นะครับ ด้านซ้ายบอกรุ่น Honda Accord คือเขียนว่า Accord เลย มีคิ้วโครเมียมที่ฝาท้ายอยู่แล้วนะฮะด้านความปลอดภัยคันนี้เซ็นเซอร์ท้ายมันไม่มีนะครับทำไมถึงไม่มีเพราะว่า มีกล้องถอยให้แล้วไงอ่าเดี๋ยวเปิดให้ดู นะฮะ นี่ฮะอ่าโอเค นี่ครับถ้าเกิดสมมุติว่าจะเปิดด้านท้ายก็กดปุ่มนี้ปังกล้องถอยนะฮะมีมาให้จากโรงงานนะครับมาดูในส่วนของยางอะไหล่อุปกรณ์เครื่องมือมีมาครบนะครับแม่แรงมี ที่ไขมี บล็อกมีทุกอย่างครบนะฮะแล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะฮะ ดูฮะซิลิโคนทุกอย่างเดิมจากโรงงานนะ อ่าถ้าตรงนี้ข้างหลังมันแปลกแปลกแป่งแป่งมีรอยยาใหม่รถโดนท้ายมาแน่ๆฮะ อันนี้ไม่ต้องกังวลเลยสำหรับคันนี้อ่า เอ๊ะเรามาดูตรงนี้หน่อยอันนี้คืออะไรเอ่ย อ๋อที่พับเบาะฮะมันสามารถพับได้นะฮะ นี่ นี่นี่นี่ อืมครับเพื่อใส่อะไรแบบยาวๆนะยัดเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยอ่ามันพับได้อ่าดึงจากด้านหลังนะฮะในส่วนของน้ำมันเชื้อเพลิงของเจ้า Honda Accord นะฮะเติมได้ตั้งแต่ เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบห้า อี ยี่สิบ อี แปดสิบห้า เติมได้หมดเลยครับผมแล้วแต่สะดวกจะเติมเลย มาฮะเดี๋ยวเรามาดูตรงเบาะตรงนี้ก่อนแต่ก่อนดูเบาะนี้ก่อนฮะนี่ครับ อ่าไล่ฝ้าอุปกรณ์มาตรฐานประจำรถก็มีมาอยู่แล้วนะเป็นปกตินะฮะ อ่าชิ้นหลังสปอยเลอร์ชิ้นหลังตรงฝากระโปรงท้ายก็มีมานะ สวยงามเลยทีเดียวอันนี้ติดจากโรงงานเลยนะเพราะรุ่นเทคมันมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้ว นี่ฮะสิ่งที่พิเศษนะฮะม่านครับ Honda Accord นะครับมีม่านสามจุดนะฮะม่านข้างและด้านหลังด้านหลังเป็นไฟฟ้านะฮะส่วนประตูหลังซ้ายขวาเป็น มือฮะไม่ใช่ไฟฟ้าเปิดปิดมือนะครับอ่าไปฮะไปดูโครงสร้างของรถประตูต่อไปนะประตูสุดท้ายนะฮะสิ่งจำเป็นที่ต้องดูนะครับเวลาซื้อรถมือสองอย่างที่กล่าวไว้นะฮะรอยเม็ดอาร์คต่างๆต้องสวยแบบนี้นะครับต้องเดิมนะฮะไม่มีการยิงรอยเม็ดอาร์คใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ อ่ะประตู ไม่มีรอยถอดนะครับผมทำสีรอบคันปกติอยู่แล้วแต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับผมการันตีนะแผ่นเพจของ Honda อยู่แบบเดิมๆไม่เคยมีการแกะแล้วติดใหม่ ใดๆทั้งสิ้นนะครับ เข้ามาดูในส่วนของภายในนะ หลังคาซันรูฟที่เราให้ดูอยู่แล้วเบื้องต้นนะฮะตั้งแต่คลิปตั้งแต่ต้นคลิปนะอ่ามีมาให้ซันรูฟอยู่แล้วเบาะคู่หน้าเป็นเบาะไฟฟ้านะฮะ ตรงนี้ก็สามารถปรับได้นะฮะมันมีสวิตช์ปรับตรงนี้ด้วยนอกจากด้านล่างตรงนั้นนะฮะภายในเป็นสีเบจนะฮะและสลับกับลายไม้มีสีเทาแซมนิดหน่อยฮะคอนโซลมีสีดำด้วยอ่าหน้าจอมีมาให้ และเดี๋ยวเราไปลองนั่งด้านท้ายกันฮะรถไซส์นี้นั่งสบายอยู่แล้วฮะไปครับ ในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารนะฮะ ด้านหลังผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกนั่งสบายๆอยู่นะฮะรถไซส์นี้ที่วางแก้ว มีมาให้ครบคันครับที่เท้าแขน แอร์ด้านหลังนะครับมีอีกตอนหนึ่งตรงนี้นะฮะ ครับผมเดี๋ยวเราจะไปลองเจ้า Honda Accord คันนี้กันนะฮะนี่ฮะสิ่งที่จะให้ดูก่อนนะครับ ซองหนัง book service สมุดรับประกันคู่มือการใช้งานอยู่ครบนะครับและก็กุญแจครบสองดอกนะครับสำหรับรถเจ้ารถคันนี้ อ่าถือว่ายังอยู่ครบเลยทีเดียว สำหรับรถมือสองโอเคฮะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆภายในนะฮะวิทยุ มีมาอยู่แล้วในลองเสียงในอยซิไพเราะไหมฮะอ่า ลำโพง ผมถ้าจำไม่ผิดลำโพงน่าจะหกตัวนะฮะสำหรับ Honda Accord นะฮะ Airbag ถ้าจำไม่ผิดหนึ่ง สอง สาม สี่ลูกฮะ Airbag สี่หรือหกลูกนี่นะฮะสำหรับตัวท็อปนะประมาณนี้นะฮะในส่วนของหน้าจอ ก็เป็นวิทยุมี Navigator ฮะคันนี้มี Navigator ใส่ ซี ดี ได้นะ ทุกอย่างครบคันเลยและก็มีพวงมาลัย multifunction มัลติมีเดีย cruise control รับสาย มือถือมีครบครันอยู่แล้ว และพร้อมกับเกียร์ Tiptronic เป็น push start นะฮะ รถรุ่นใหม่ๆแล้วนะฮะ เป็น push start นะฮะ และโหมด Eco Traction Control ต่างๆ มีมาให้ครบครัน ผมชอบนะ Honda Accord ตัวนี้นะ วันที่ออกใหม่ ผมเคยซื้อตอนป้ายแดงเลย ตอนที่เปลี่ยนโฉมนะฮะ เมื่อตอนปี สิบสาม ผมใช้ตัวนี้นะครับ ใช้อยู่พักใหญ่เลย ขับดีฮะ Honda ไม่ต้องกังวลอะไรทั้งสิ้น ในส่วนของ Sunroof ก็แบบถ้าเราไม่เปิดกระจกเราก็แค่เลื่อนเป็นม่านนะฮะ แล้วก็มันเปิดได้สองระดับฮะ อย่างที่ให้ดูเมื่อต้นคลิปไป สองจุดสี่ เติมน้ำมันสัก อี ยี่สิบ นะ ผมว่ากำลังดี อี แปดห้า ระยะยาวผมยังไม่ค่อยส่วนตัวนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมแค่รู้สึกว่าน้ำมันไม่ค่อยสะอาด แต่ก็สะดวกเติมก็ได้ฮะ อ่าอัตราเร่งในเครื่อง สองจุดสี่ ใน Body Accord มันเหลือๆอยู่แล้วครับ ผมบอกเลย สองร้อย นี่สบายๆนะ นิ่งๆเลยฮะ รถไซส์ใหญ่ขนาดนี้ครับ luxury ขนาดนี้นะฮะ รถ luxury ราคามือสอง เหลือ ห้าแสนกว่าบาทนะฮะ ผมขายเพียง ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทฮะ ประหยัดไปล้านสอง รถปี สิบสาม ประวัติศูนย์ เลขไมล์ใช้งานมาเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นเจ็ดพัน โล สภาพโดยรวมสีภายนอกมีการเก็บมาอยู่แล้วนะฮะ เก็บไม่ใช่ชนหนักฮะ เก็บพอริ้วรอยฮะ ภายในเดี๋ยวทำสปาให้ใหม่นะฮะ สะอาดกว่านี้แน่นอนนะ พอดีรถเพิ่งเข้ามานะครับ เลยรีบมารีวิวให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ ยางปี ยี่สิบ มาอยู่แล้วนะฮะ ถ้าหากอยากซื้อรถนะฮะ ปัจจุบันนะซื้อรถออนไลน์นะเอานะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวคำนี้ผมพูดมาเสมอนะครับ ตั้งแต่โควิดยุคแรกๆแล้ว จนตอนนี้โควิดมาจะสองปีแล้วฮะ ก็ยัง ใช้คำเดิมฮะ ซื้อรถออนไลน์ง่ายนิดเดียวฮะ ซื้อเงินสด ก็อยู่ที่บ้านฮะ อยากดูคลิป มุมไหนซอกไหนเพิ่มเติมของรถยนต์นะฮะ ผมยินดีถ่ายคลิปส่งให้เพิ่มเติมได้ทุกซอกทุกมุม โดยไม่มีการปิดบังใดๆทั้งสิ้นนะฮะ และก็บริการส่งรถให้ถึงบ้าน ซื้อจากไฟแนนซ์นะครับ ทำยังไงก็ไม่ยากครับ อย่าคิดว่าจัดไฟแนนซ์ยุ่งยากฮะ เดี๋ยวนี้ง่ายมากฮะ เตรียมเอกสารให้พร้อมครับ ผมส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ฮะไปเซ็นให้ถึงที่บ้านท่านนะครับ มีบริการไฟแนนซ์มากกว่า สิบ สถาบัน ดอกเบี้ยถูกดาวน้อย ผ่อนต่ำเอาอะไรมาแจ้งกัน เดี๋ยวดูแลให้นะครับ ผลไฟแนนซ์อนุมัติก็ไปส่งรถให้ถึงที่บ้านท่านครับ อยู่บ้านครับ หยุดอยู่บ้านเพื่อชาติครับอ่า ง่ายๆฮะก็เป็นเจ้าของรถยนต์สวยๆสภาพดีราคาดีได้ฮะ อ่าโอเคครับเป็นยังไงบ้างครับเจ้า Honda Accord คันนี้หวังว่าคงชอบนะถ้าชอบโอนจองเลยฮะโอนจองรถรถสวยอย่างนี้ไปเร็วแน่นอนฮะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคลิปหน้ารีวิวคันใหม่โปรโมชั่นดีๆเด็ดๆในคลิปหน้ามีมาให้ทุกคลิปรถสวยมีมาให้ทุกวันนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับงั้นคลิปนี้ผมขอลาเพื่อนๆ ไปก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ